สวัสดีวัยรุ่น FC Line ทุกคนอยู่ผมจอนวันนี้แวะมารีวิวนักเตะ Cristiano Ronaldo ในคลาสของ Wonder Boy ซึ่งคอนเซปต์ของการ์ดนี้ก็แน่นอนเราว่าเป็นช่วงสมัยวัยรุ่นรุ่นวัยละอ่อนนั่นเอง ซึ่ง Cristiano Ronaldo ในคลาสนี้นะครับจุดเด่นหลักๆ ก็จะเป็นเรื่องของความเร็ว การเลี้ยงบอลความคล่องตัว ทักษะเรื่องของการยิง 2 เท้า และก็แน่นอนว่า skill move ให้มา 5 ดาวตั้งแต่บวก 1 เลยทีเดียว ส่วนในเรื่องทางด้านของการจบสกอร์นั้นปีนี้อาจจะดูไม่ได้คมเท่า 25 TY หรือว่าปีบัลลงดอร์แต่โดยรวมแล้วนั้นยังดูอันตรายยังดูน่ากลัวและร้ายกาจอยู่เช่นเคย และจะมีจุดอ่อนจุดบอดที่ผมมองเห็นบ้างอย่างเช่น จังหวะปั่นมุมยากๆนั้นยังไม่โค้งเท่าที่ควร แต่ก็แน่นอนแล้วว่า Cristiano Ronaldo ไม่ใช่นักเตะที่เน้นปั่นโค้งอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านเรื่องลูกอากาศที่เป็นจุดเด่นของโรนัลโดอยู่แล้ว ผมคิดว่าน่าจะยังดีเหมือนเดิม ถ้าดูจากค่าพลังอะนะ เพราะว่าคลิปนี้ผมไม่ได้เอาไปยืนหน้าเป้าเลย ก็จะไม่มีจังหวะโหม่งเลยนะครับ เพราะว่าคริสเตียโนปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เล่นปีกนั่นเองนะครับ เน้นเรื่องการเลี้ยงบอล การสร้างสรรค์เกมริมเส้นนะ หรือว่าตัดเข้ามายิงก็มีบ้างนะครับ ก็เป็นโรนัลโดที่เปิดบอลดีครับตัวนี้ นี่เห็นไหม ซึ่งถ้าเกิดว่าใครคิดถึงคริสเตียโนที่เล่นปีกนะร่างเร็วร่างคล่องร่างผิวร่างสับเนี่ยปีนี้เลยครับ Wonder Boy แม่งเล่นโคตรมันเลี้ยงบอลโคตรเพลินตอบโจทย์สไตล์สายเลี้ยงบอลหรือว่าชอบทำเกมริมเส้นแบบสุดๆครับแล้วรูปร่างเขาดีด้วยนะจังหวะเบียดจังหวะเอาตัวรอดริมเส้นเนี่ยถือว่าทำได้ดีกว่าปีกแบบผอมๆมากๆเลยนะครับหรือว่าใครอยากจะโยกไปเล่นหน้าเป้าก็ทำได้เช่นกันแต่ว่าในคลิปนี้ผมไม่ได้โยกไปนะแต่ดูจากค่าพลังดูจากรูปร่างอะไรแล้วมันเล่นได้อยู่แล้วครับสำหรับ Cristiano Ronaldo นะสามเหลี่ยม วิ่งนี่ พี่โด ลูกนี้คือแบบสวยสุดเท่าที่เล่นโดมา สวยจัด Cristiano Ronaldo อ่ะ โอ้โห first touch นิ่มๆ นิ่มๆ